ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับกับผมนาย Baktee Sekpatan ครับพิธีกรดำเนินรายการนี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนเชื้อสายจีนมาลายูณเทศบาลเมืองตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม การเป็นอยู่ในพื้นที่ครับ นาย Baktee Sekpatan ครับเป็นผู้เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพและทักษะชีวิตกับเดอะโลโก้ครับและ ช่วยและองค์กรช่วยเหลือเด็กที่มาสอบถามในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตและในสังคมสมัยก่อนที่สามารถนำและเปลี่ยน เพื่อนๆในค่ายได้นะครับก็วันนี้ก็ จะมาสัมภาษณ์คุณลุงคุณลุงชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อสืบพงษ์อโนไทยสถาพรครับเป็นประธานมูลนิธิศาลเจ้าตลาดสายบุรีแล้วก็เป็นหัวหน้ากู้ภัยอำเภอสายบุรีสว่างสายบุรีครับผม
ครับ ครับแล้วคุณลุงเป็นคนดั้งเดิมตั้งแต่เกิดอย่างตรงนี้หรือเป็นคนที่มาย้ายถิ่นฐานครับ
เป็นคนดั้งเดิมสายบุรีเลยครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับอยู่ที่นี่ตั้งแต่ อยู่ด้วยกันกับทั้งไทยพุทธไทยอิสลามอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกัน ตรงนั้น
แล้วเหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่ทำให้คุณลุง พบเจอครับในพื้นที่
เหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิด สายบุรีช่วงเมื่อ6 ปีที่ผ่านมาเป็นระเบิดเป็นคาร์บอมบริเวณใกล้ๆกับพิธานตรงนี้เลย ก็เป็นการยิงร้านทองเสร็จแล้วก็ตั้งคาร์บอมไว้ ก็ โดนระเบิดด้วยตอนนั้นโดนระเบิดด้วยแต่ว่าตอนนั้นอยู่ทำเป็นของกู้ภัยแล้วก็เอารถกู้ภัยจะมาช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ว่ามาโดนระเบิดนิดหน่อย
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้คุณลุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับในชีวิต
อ๋อไม่มีครับตรงนั้นทีว่าก็เป็นปกติครับเพราะว่าเราก็อยู่ตรงนี้เราสามารถอันไหนที่เราสามารถช่วยเหลือ ชาวบ้านได้เราก็ทำเราก็จะช่วยอยู่เพราะเราทำกู้ภัยอยู่แล้วไงตรงนี้
แล้วคุณลุงมีเพื่อนสนิทที่ต่างศาสนิกไหมครับที่แบบว่าสนิทกันแบบนี้ครับ
มีทุก ศาสนาทั้งไทยพุทธทั้งอิสลามทั้งคริสต์อะไรพวกนี้ก็มีครับเพื่อนสนิทกัน อยู่ร่วมกันได้ครับตรงนี้
แล้วมีเหตุการณ์ที่ประทับใจอะไรไหมครับที่ประทับใจต่อเพื่อนสนิทต่างศาสนิกบ้างครับ
เพื่อนสนิทใช่ไหมเพื่อนสนิทก็คือทุกคนเขาเป็นกันเองเป็นกันเองอะนะคือเขาไม่แยกแยะเขาไม่แยกแยะ
แล้ว แล้วมีความประทับใจอะไรบ้างครับ ต่อเพื่อน
ประทับใจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเดี๋ยว
แบบประมาณว่าช่วยเหลือกันประมาณนี้ครับ
อ๋อก็มีการช่วยเหลือกันตลอดแล้วทุกๆเรื่องนะครับทุกๆเรื่องที่ว่าถ้าเดือดร้อนอะไรคือต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะฮะ
สมัยก่อนชุมชนเราเป็นยังไงคะ
สมัยก่อนนะครับชุมชนเรานี้เมื่อสมัยก่อนนี้ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะชุมชนเชื้อสายจีนนี่คนจีนจะเยอะมาก ชุมชนในถนนสายบุรีอะนะจะอยู่ในพื้นที่นี้หมดเลยตั้งแต่ถนนสายบุรีจนถึง โรงพยาบาลคริสเตียนนะแต่ว่าเขาก็ย้ายถิ่นฐานไปกันเยอะตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะ ตอนนี้
แล้วก็สมัยก่อนเขามีอาชีพอะไรหรือว่าทำอาหารกินอะไรคะ
ก็จะเป็นค้าขายนะครับส่วนใหญ่ค้าขายบ้างอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นี้ชุมชนคนไทยพุทธไอ้คนเชื้อสายจีนนี้ จะเป็นขายพวกเพื่อขายของชำขายน้ำชาขายอะไรเนี่ย ต่อไปแล้วลูกหลานก็ไปเรียนต่อที่อื่นกันหมดใช่ไหมแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่นู่นกันหมดไงเขาไม่ค่อยกลับมาพอลูกๆไปเรียนแล้วก็เขาทำงานที่นู่นก็ รับพ่อไปอยู่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่
แล้วก็คนในชุมชนส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาอะไรคะแล้วก็เขาปฏิบัติตนกับต่างศาสนายังไง
ก็มีทั้งสองศาสนาแล้วเมื่อก่อนมันจะมี ของคริสตจักรด้วยจะอยู่ด้วยไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยพุทธกับอิสลามที่หลักๆก็ไทยพุทธอิสลาม
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงครับที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้
ครับ
อนุญาตสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากคร
โอเคครับขอบคุณครับขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับ ครับ